สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ เปิดห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับคุณครูพี่แอมในวันนี้นะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อเรื่องของพลังงานค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทราบความหมายของพลังงาน และก็ประเภทของพลังงานไปบ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องของการเปลี่ยนรูปพลังงานค่ะ โดยมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการเปลี่ยนแปลงพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้ สามารถสังเกตและระบุการเปลี่ยนพลังงานจากพลังงานหนึ่งไปเป็นอีกพลังงานหนึ่งได้ และนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความหมายของคำว่าพลังงานกันก่อนเลยค่ะสำหรับพลังงานนะคะ หรือ energy ซึ่งในที่นี้นะคะจะมีหน่วยเป็นจูลหรือตัว J ที่เราใช้กันนะคะ ซึ่งเราพบว่าความหมายของพลังงานก็คือ สิ่งที่ทำให้สิ่งต่างๆเกิดการเคลื่อนไหว หรือสามารถทำงานได้ในทางใดทางหนึ่งนะคะ โดยสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบหนึ่งไปยังอีกรูปแบบหนึ่งได้ค่ะ นั่นก็คือพูดง่ายๆว่า สิ่งใดก็ตามนะคะที่เข้ามากระทำแล้วสามารถทำให้สิ่งสิ่งหนึ่งสามารถเคลื่อนที่ได้ เราจะเรียกว่าพลังงานค่ะ โดยตัวอย่างพลังงานที่เรารู้จักกันดีในชีวิตประจำวันนะคะ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานไฟฟ้า พลังงานลม และพลังงานความร้อนค่ะ อ่าจากในคาบที่แล้วนะคะ เราก็เรียนกันว่าพลังงานที่ถูกนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็จะมีหลายๆรูปแบบด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังงานกล ซึ่งพลังงานกลนะคะ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำของแรง แล้วทำให้วัตถุเหล่านั้นเกิดการเคลื่อนที่ค่ะถัดมานะคะก็คือพลังงานจากแสง พลังงานจากแสงอาจจะมาจากแสงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แต่โดยรวมแล้วพลังงานจากแสงก็คือพลังงานที่เกิดจากการแผ่รังสีมาจากดวงอาทิตย์ค่ะ ถัดมาพลังงานเสียงก็คือพลังงานที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าก็จะเข้ามาสู่การทำงานของอวัยวะในร่างกายของเรานั่นก็คือผ่านหูนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็คือพลังงานไฟฟ้า แน่นอนที่สุดค่ะว่าพลังงานไฟฟ้านะคะเป็นพลังงานที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากค่ะ โดยความหมายก็คือพลังงานที่อิเล็กตรอนสามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวนำไฟฟ้า และส่งผลให้เกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นค่ะ โดยจากพลังงานรูปแบบดังกล่าวนะคะ เรารู้หรือไม่คะว่าพลังงานนะคะสามารถถูกมาใช้ทั้งทางตรงและทางอ้อมได้ค่ะ ซึ่งพลังงานดังกล่าวสามารถเปลี่ยนรูปแบบหนึ่งไปอีกรูปแบบหนึ่งได้ค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับกรณีแรกนะคะก็คือกาต้มน้ำร้อน แน่นอนค่ะว่ากาต้มน้ำร้อนที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะอาศัยหลักการเปลี่ยนรูปพลังงาน ซึ่งเมื่อเราเสียบปลั๊กไฟฟ้า นั่นก็คือพลังงานไฟฟ้าจะถูกเปลี่ยนมาเป็นพลังงานความร้อน ซึ่งก็จะส่งผลทำให้น้ำในหม้อเดือดนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ โคมไฟ อ่ะสำหรับโคมไฟนะคะ เมื่อใดก็ตาม ถ้าเป็นโคมไฟที่เราใช้ปลั๊กนะคะ ในการเสียบเพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ก็จะเป็นหลักการทำงานโดยการเปลี่ยนรูปจากพลังงานไฟฟ้า และส่งผลให้เปลี่ยนรูปเป็นพลังงานแสง ทำให้หลอดไฟฟ้าสามารถสว่างได้นะคะ แต่สำหรับส่วนของโคมไฟที่ใช้ใช้ถ่านนะคะ ตรงนี้ก็อาศัยหลักการทำงานเดียวกันค่ะ เป็นการเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานแสงค่ะ และถัดมานะคะก็คือวิทยุสำหรับวิทยุนะคะก็เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเราก็จะพบว่าหลักๆก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปนะคะ จากพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานเสียง ซึ่งแน่นอนค่ะว่าหลังจากที่เราเสียบปลั๊กไปปุ๊บ เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลผ่านนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเสียงสามารถผ่านออกมาจากวิทยุได้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะสำหรับแผงเซลล์สุริยะนะคะ หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ตรงนี้ก็จะอาศัยหลักการทำงานนะคะ โดยเปลี่ยนจากพลังงานจากแสงอาทิตย์นะคะ มาเป็นพลังงานไฟฟ้า ซึ่งเด็กๆก็จะสังเกตว่าสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมักนิยมนำมาวางไว้ในที่ที่มีแสง ซึ่งเมื่อแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ มากระทบลงบนแผงโซลาร์เซลล์ ก็จะเกิดกลไกการทำงานในแผงโซลาร์เซลล์ และสุดท้ายสามารถที่จะใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆในบ้านเรือนของเราได้นะคะ และ ถัดมาก็คือเครื่องคิดเลข เอ๊ะ เครื่องคิดเลขเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าอย่างไร เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเครื่องคิดเลขนะคะ ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะคะ เป็นแผ่นเล็กๆนะคะ อยู่ประมาณ สามถึงสี่ แผ่นเรียงติดกันนะคะ ตรงนี้ก็อาศัยหลักการทำงานเดียวกันค่ะ โดยการทำงานเปลี่ยนจากพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์มาเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ แต่ทีนี้เวลาเราเล่นเครื่องคิดเลขก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปเล่นในที่ที่มีแสงดวงอาทิตย์ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าอุปกรณ์และก็กลไกการทำงานของเครื่องคิดเลขเนี่ยสามารถที่จะเก็บพลังงานไฟฟ้านะคะ เอาไว้ภายในเครื่องคิดเลขได้นะคะอ่ะจากตัวอย่างข้างต้นนะคะ อ่ะมีอีกนะก็คือไดนาโมนะคะไดนาโมเนี่ยก็จะเป็นการเปลี่ยนรูปพลังงานเช่นเดียวกันนะคะโดยอุปกรณ์ไดนาโมเนี่ยค่ะก็จะเป็นการเปลี่ยนจากพลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะจากการเหนี่ยวนำของแม่เหล็กนะคะถัดมาขวามือของเราค่ะกังหันลมนะคะกังหันลมเป็นการเปลี่ยนรูปจากพลังงานกลพลังงานกลได้มาจากไหนก็ได้มาจากการเคลื่อนที่ของใบกังหันซึ่งเป็นผลมาจากกระแสลมนั่นเองค่ะเมื่อใบพัดของกังหันหมุนนะคะก็จะสามารถแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะและก็เอาไว้ใช้กับอุปกรณ์ในบ้านเรือนนะ อ่ะจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะเด็กๆก็จะสังเกตว่าเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนรูปนะคะของของพลังงานจากรูปหนึ่งมาเป็นอีกรูปหนึ่งนะคะแต่ทีนี้ลำดับต่อไปค่ะเราจะมาดูกันว่าพลังงานนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานอื่นได้มากกว่าหนึ่งพลังงานมาดูกันเลยค่ะ อ่ะสำหรับอุปกรณ์แรกนะคะที่เราจะมาศึกษากันนั่นก็คือหลอดไฟค่ะเด็กๆ เอ๊ะแล้วหลอดไฟสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานอะไรได้บ้างนะ อ่ะมาดูกันค่ะสำหรับหลอดไฟนะคะซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีปลั๊กและเออซึ่งปลั๊กเนี่ยก็เชื่อมต่อกับพวกของปลั๊กต่างๆที่อยู่ในในบ้านเรือนของเราใช่ไหมคะพอเราเสียบปลั๊กปุ๊บมันก็เกิดพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้น โดยพลังงานไฟฟ้า นะคะจะถูกแปลงเป็นพลังงานแสงทำให้หลังจากที่เราเสียบไฟไปปุ๊บนะคะหลอดไฟของเราก็สว่างขึ้นมา นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะยังมีพลังงานความร้อนออกมาด้วยซึ่งหลังจากที่เราเสียบไปนานๆนะคะเราก็ลองจับหลอดไฟของเราดูเราจะพบว่าหลอดไฟหลอดไฟของเราเนี่ยสามารถผลิตหรือว่าให้ความร้อนออกมาด้วยนะคะอ่า ถัดมานะคะก็คือนาฬิกาปลุกค่ะ เอ๊นาฬิกาปลุกเด็กๆช่วยครูพี่แอมคิดหน่อยสิคะว่าสามารถแปลงเป็นพลังงานอะไรได้บ้างคะ อ่านาฬิกาปลุกต้องใส่อะไรและอย่างแรก นาฬิกาปลุกต้องใส่ถ่านใช่ไหมคะอ่ะแสดงว่าเป็นกลไกการทำงาน โดยแปลงมาเป็นพลังงานไฟฟ้า อ่าหลังจากนั้นนะคะถ่านไฟที่แปลงมาเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะก็สามารถให้ออกมาในรูปของพลังงานกล พลังงานกลเป็นพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ค่ะซึ่งเราก็จะพบว่าหลังจากที่นาฬิกาปลุกของเราดังอะค่ะมันก็จะมีการสั่นสะเทือนออกมาและก็นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะก็ยังมีพลังงานเสียงเป็นตัวการที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกตัวว่านาฬิกาปลุกนะนะคะอ่าแสดงว่าการที่นาฬิกาปลุกของเราแปลงเป็นพลังงานเนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนและมีเสียงดังขึ้นซึ่งเกิดจากพลังงานกลและพลังงานเสียงค่ะ เอ๊ะ ถัดมาโน้ตบุ๊กค่ะ โน้ตบุ๊กแน่นอนค่ะว่าหลักการหรือว่ากลไกการทำงานของเราเนี่ยจะต้องมีแบตเตอรี่ใช่ไหมคะอยู่ภายในเครื่อง ซึ่งก็จะเป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วจากการทำงานดังกล่าวนะคะ พอหลังจากเราเปิดอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก ขึ้น พลังงานไฟฟ้าก็จะเกิดการเปลี่ยนรูปมาเป็นพลังงานแสง เปิดปุ๊บหน้าจอติดปั๊บ นอกจากนั้นยังไม่พอ ได้ออกมาในรูปของพลังงานเสียงอีกด้วย พลังงานความร้อนนะคะ เพราะว่าเครื่องของเราก็ต้องทำงานตลอดเวลา และยังเกิดพลังงานกลอีกด้วยนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้โน้ตบุ๊กของเรามีทั้งภาพและเสียง และในขณะที่ใช้งานค่ะ มอเตอร์ของใบพัดก็จะหมุนเพื่อเกิดเพื่อเป็นการระบายความร้อนนะคะ ออกจากโน้ตบุ๊กนั่นเองค่ะ ถัดมาไมโครเวฟ ไมโครเวฟก็เกิดจากการแปลงพลังงานไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ มาเป็นพลังงานแสง เด็กๆเคยสังเกตใช่ไหมหลังจากที่เราเปิดเครื่องไมโครเวฟปุ๊บ มีแสงขึ้นมาด้วยอยู่ภายใน มีพลังงานกดเกิดพลังงานกลเกิดขึ้น มีพลังงานความร้อนและมีพลังงานเสียงค่ะ ก็เลยทำให้นะคะ อาหารที่อยู่ภายในเตาไมโครเวฟเนี่ยมีอาหารอาหารที่ร้อนนะคะ แล้วก็เกิดแสงสว่าง เพื่อทำให้เราสามารถมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของอาหารนะคะ ในที่อยู่ภายในเตา และเมื่อครบกำหนดเวลาค่ะ ก็จะเกิดเสียงดังติ้ง เพื่อเป็นเสียงเตือนออกมานั่นเองค่ะ ถัดมาไดร์เป่าผมค่ะสำหรับเครื่องเป่าผมนะคะ เราก็จะแปลงจากพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานกลและพลังงานความร้อนค่ะ เพราะว่าการที่เราเสียบปลั๊กไฟเพื่อใช้งานไดร์เป่าผมนะคะ ก็จะทำให้มอเตอร์ของเครื่องหมุน และมีความร้อนเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆพอตอบได้แล้วใช่ไหมคะว่าพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบของพลังงานได้ ตามตัวอย่างประเภทของพลังงานที่ครูพี่แอมเคยอธิบายเอาไว้ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ พลังงานสามารถที่จะเปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง หรืออาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนอีกรูปหนึ่งไปเป็นอีกหลายๆแบบก็ได้นะคะ ทั้งนี้เด็กๆก็ควรจะสังเกตนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะตอบให้ถูกแล้วก็เห็นถึงสภาพการเปลี่ยนแปลงนะคะ และก็สุดท้ายนี้นะคะครูพี่แอมก็ฝากเด็กๆนะคะ ทบทวนในเรื่องของการเปลี่ยนรูปพลังงาน และทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนค่ะ วิทยาศาสตร์หน้าที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก และ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ โดยการตอบคำถามลงในช่องว่างจากโจทย์ที่กำหนดให้ และสำหรับวันนี้ครูพี่แอมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ